อย่าใส่เงินกลับหัวกลับท้าย เพราะจะส่งผลให้การเงินแปรปรวน เวลาใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ให้ใส่เข้าไปได้ทั้งใบแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องพับ อีกหนึ่งความเป็นมงคลของศาสตร์ฮวงจุ้ย และที่สำคัญเวลาใส่เงินเข้าไป อย่าจับยัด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 เข้าไป จะมีความลับหนึ่งที่คุณคามิดะจูนิชิโร่เจ้าของหนังสือชื่อมั่งคั่ง ด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวได้เคยพูดไว้ว่าเงินเขาจะไม่ชอบให้พับ ให้เราปฏิบัติกับเขาเหมือนแขก วี ไอ พี วันนี้จะใช้กระเป๋าสตางค์ทั้งทีแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์มงคลที่ทำพิธีเรียบร้อยแล้ว เพราะกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลจะมีพลังงานที่มาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเรา เพราะเงินคือพลังงานชนิดหนึ่ง อันนี้พูดถึงในเรื่องของศาสตร์พลังงาน และที่สำคัญที่สุด วันนี้จะหาของมงคลใส่ในกระเป๋าสตางค์อย่าลืมนะคะ หาของมงคลที่มันหนุนในเรื่องของการเงิน อย่างเช่นพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน และบางครั้งบางทีเราอาจจะมีปัญหาเรื่องพื้นดวง มีปัญหาเรื่องฐานบุญ หรือมีปัญหาเรื่องปีชง หาของมงคลที่มาแก้เคล็ดค่ะ จะทำให้เรามีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินการงานเข้ามาได้เร็วได้มากขึ้น